ตอนนี้นะครับโลกเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ กับกาลเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าท่านไม่เรียนรู้แพลตฟอร์มนะครับ วันนี้นะครับ พรุ่งนี้ท่านต้องวิ่งตามเพื่อนนะครับ ถ้าไม่เดินวันนี้นะครับ เดี๋ยวท่านได้เรียนรู้นะครับว่าแพลตฟอร์มเป็นอย่างไรนะครับ เราใช้กลไกครับใช้นวัตกรรมนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับในการดำเนินงานนะครับ เหมือนอย่างที่ท่านรองอุทิศให้นโยบายนะครับ conceptual นะครับว่าเรารบเอง จ้างเขารบหรือรบร่วมกันนะครับ เหมือนวันนี้นะครับ เราก็รบร่วมกับสสลนะครับ ต้องฝากขอบคุณท่านผอสสลไปด้วยนะครับ ที่เรามาใช้เวทีตรงนี้นะครับ แทรกเวลาท่านมานะครับ ถ้าน้องพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ สิบห้านาทีนะครับ แพลตฟอร์มกับ Visual Museum นะครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดี พี่ๆเจ้าหน้าที่ป้องกันการทุจริตทุกท่านนะคะแล้วดิฉันชื่อนางสาวสายธารอินทฤทธิ์นะคะชื่อเล่นชื่อแอนค่ะจากเป็นเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตปฏิบัติการจากสำนักต้านทุจริตศึกษาค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษานะคะหรือว่า ตัว แพลตฟอร์ม e-learning ของสำนักต้านนะคะที่จะเป็นตัวข้อมูลเกี่ยวกับ ระบบการเรียนรู้ทางด้านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะคะซึ่งตัวระบบ e-learning ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวที่จะมีรูปแบบในการเรียนรู้แตกต่างจากการเรียนในห้องเรียนทั่วไปนะคะก็คืออย่างเช่นในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีการเรียนแบบเป็นจำกัดชั่วโมงหรือว่าบางทีครูผู้สอนไม่พร้อมในการเรียนการสอนหรือว่ามีสื่ออุปกรณ์ไม่พร้อมเนี่ยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่มาช่วยทดแทนหรือว่าช่วยเติมเต็มในการเรียนในส่วนของตรงส่วนนั้นเข้าไปนะคะซึ่ง ในหลายๆ ครั้งอะค่ะการเรียนในห้องเรียนเนี่ยค่ะมันก็จะมีทั้งในส่วนของสภาพแวดล้อมในการเรียนหรือว่าเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นมานะคะทำให้เด็กๆอาจจะได้เรียนรู้แบบไม่เต็มเวลาหรือว่าไม่เต็มช่วงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะก็จะเข้ามาช่วยลบข้อเสียในตรงส่วนนี้ได้อย่างเช่นการเรียนออนไลน์เนี่ยทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะจัดตารางเรียนของตัวเองได้นะคะสามารถที่จะกลับมาเรียนซ้ำได้ได้รับการเรียนรู้หรือว่าได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นมีการเรียนรู้ทั้งในส่วนของสื่อวิดีโออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าในส่วนของการนำเกมการเรียนรู้เนี่ยเข้ามาใช้ในการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะสนทนาหรือว่าสอบถามกับผู้สอนเนี่ยได้โดยตรงหรือว่าได้ในหลายช่องทางด้วยค่ะ สำหรับตัวระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษาเนี่ยนะคะ แรกเริ่มเนี่ย ทางสำนักงานปปชเนี่ยนะคะมีการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการผลักดันตัวหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ย ครั้งแรกนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงสู่สถานศึกษาทุกสังกัดทั่วประเทศนะคะจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็คือได้มีการผลักดันให้ใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในรูปแบบที่เข้มข้นมากขึ้นอย่างเช่นการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในปีพศงบในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ทางสำนักงานปปชค่ะเล็งเห็นว่าตรงนี้ควรจะมีการพัฒนาให้มันมีให้การเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยมีเห็นควรว่าเราเนี่ยควรจะจัดทำเป็นตัวระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษาขึ้นมาค่ะเพื่อว่าจะช่วยในการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาลงสู่สถานศึกษาด้วยซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะจะสามารถทำให้ประชาชนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจหรือแม้แต่กระทั่งนักเรียนหรือว่าโรงเรียนคุณครูเองเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลความรู้จากในแพลตฟอร์มได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าในตัวแพลตฟอร์มนี้ค่ะเรารวบรวมไว้ทั้งในส่วนของ ตัว อีบุ๊กของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสื่อการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาต่างๆทั้งในส่วนของรูปแบบ แอนิเมชันที่เหมาะสำหรับเด็กๆหรือว่าเกมการเรียนรู้เกมทางเลือกสำหรับน้องๆอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงในหลักสูตรของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในส่วนของทั้งในรูปแบบของสารคดีต่างๆที่ทาง สำนักงานปปชได้จัดทำขึ้นมาด้วยค่ะ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็น หน้าเว็บไซต์ของเราที่เป็นระบบแพลตฟอร์มระยะหนึ่งที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะก็คือสำหรับวิธีการเข้าใช้งานนะคะก็คือจะเป็นตัวลิงก์ตามที่เห็นในสไลด์เลยนะคะก็จะเป็น เอ ซี อี ดี ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะก็ ขั้นขั้นตอนการเข้าใช้งานก็จะเหมือนเว็บไซต์ทั่วไปเลยค่ะก็คือลงสบิลงทะเบียนสมัครสมาชิกใหม่นะคะก็จะมีการให้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัว username ชื่อผู้ใช้งานต่างๆนะคะรวมถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานแล้วก็กดสมัครเข้าใช้งานค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าการเข้าเรียนค่ะก็คือจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือในข้อที่สองค่ะจะเห็นว่ามีเขียนว่าผู้ใช้งานหลักแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะลิงก์ไปที่ตัว V-Strong ด้วยก็คือถ้าท่านมี username ของ V-Strong เนี่ยค่ะก็สามารถล็อกอินผ่านตัวของ V-Strong ได้ แล้วก็หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วอะค่ะก็จะต้องสมัครเรียนทั้งหมดสี่บทเรียนเพราะว่าในหนึ่งหลักสูตรของในการเรียนนะคะจะมีชุดการเรียนรู้อยู่ด้วยกันสี่ชุดการเรียนรู้ดังนั้นก็ต้องสมัครเรียนให้ครบทั้งสี่ตัวหลังจากเรียนแล้วก็สอบครบทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ยก็จะมี status ขึ้นว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทั้งสี่อันจากนั้นค่ะเราก็จะสามารถดาวน์โหลดใบประกาศได้จากในระบบได้เลยค่ะเป็นใบประกาศที่เซ็นโดยท่านเลขาธิการปปชค่ะ สำหรับ ข้อมูลในส่วนของระยะที่หนึ่งอะค่ะเนื่องจากว่าตัวตอนนี้เราอยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาตัวระบบแพลตฟอร์มในระยะที่สองซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างทดสอบความปลอดภัยในการนำตัวระบบอะค่ะเข้ามาใช้ในสำนักงานปปช ก็ในระหว่างที่ยังใช้ตัวระบบแพลตฟอร์มระยะที่หนึ่งอยู่อะค่ะ มันจะทำให้ เราทางสำนักต้านนะคะยังไม่สามารถที่จะออกเป็นตัว username admin ให้กับทางสปจ.แล้วก็สปภ.ได้ดังนั้นในช่วงนี้ค่ะก็คือการรวบรวมข้อมูลหรือว่าการรายงานเป็น report อะค่ะทางแอนจะเป็นคนดึงข้อมูลให้กับทางสปจ.เป็นรายอาทิตย์ค่ะเกี่ยวกับจำนวนผู้ใช้งานที่เข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีทำหน้าแดชบอร์ดรายงานข้อมูลที่เป็นแบบว่าสรุปข้อมูลให้ดูง่ายๆสำหรับสปจ.แล้วก็สปภ.อย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถเข้ามาเช็คได้เลยว่านะ รายสัปดาห์ค่ะว่าปัจจุบันมียอดผู้ใช้งานใหม่อันนี้จะเป็นยอดผู้ใช้งานที่เริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานค่ะที่แอนดึงข้อมูลมาซึ่งตัวนี้ก็คือผู้ใช้งานสามารถที่จะดึงตัวสามารถที่จะเช็คข้อมูลเป็นเป็นรายจังหวัดของตัวเองได้แล้วก็ เปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็สามารถที่จะเช็คข้อมูลในตัวของจังหวัดของของตัวเองได้ถ้าสมมติว่าเลือกจังหวัดแล้วใช่ไหมคะตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าจังหวัด ของท่านมีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาแล้วแล้วก็จำนวนผู้ใช้งานของแต่ละหน่วยงานของของในจังหวัดอะค่ะที่เข้ามามีกี่คนอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า อย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนโรงเรียน บ้านแม่เตี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีจำนวนผู้ใช้งานที่เข้ามาใหม่เนี่ยแค่หนึ่งท่าน แล้วก็ในส่วนของรายงานที่เป็นตัว form report อะค่ะก็คือถ้า สำนักต้านนะคะจะมีในส่วนของ Google Drive ที่เป็นเขียนว่าข้อมูลการขับเคลื่อน ของสปจ.แล้วก็สปภ.ค่ะในส่วนตรงนี้จะมีตั้งโฟลเดอร์ชื่อว่าเอกสารรายงานแพลตฟอร์มเดี๋ยวทางสำนักต้านนะคะจะมีการเอาตัวรายงานแพลตฟอร์มมาทิ้งให้ไว้ที่นี่แล้วทุกท่านสามารถที่จะโหลดข้อมูลออกไปได้ค่ะ ซึ่งในรูปแบบของการรายงานแพลตฟอร์มในเบื้องต้นนะคะที่ที่เซตไว้ก็คือจะรายงานประมาณ ตามที่เห็นในสไลด์เลยค่ะคือจะมีในส่วนของชื่อนามสกุลหน่วยงานจังหวัดแล้วก็วันที่เข้ามาใช้งานวันที่เข้ามาสมัคร ส่วนอันนี้เป็นหน้าตาของตัวระบบแพลตฟอร์มในระยะที่สองที่ทางเรากำลัง ทำการ อยู่ในช่วงระหว่างติดตั้งเข้ามาในสำนักงานปปช.ค่ะคิดว่าเดี๋ยวถ้าเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วน่าจะมีแจ้งไปที่สปจ.แล้วก็สปภ.อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในตัวแพลตฟอร์มระยะที่สองเนี่ยค่ะ ทางสปจ.กับสปภ.เนี่ยสามารถที่จะออกเป็นตัว username admin ได้เองนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้ตัว username admin แล้วเนี่ยสามารถเข้ามาเช็ครายงาน ในตัวระบบแพลตฟอร์มได้ด้วยตัวเองนะคะก็จะมีรายงานสรุปภาพรวมรายงานสรุปเชิงกราฟิกที่เป็นตัวแดชบอร์ดบอกข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนผู้ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่เป็นข้อมูลที่ที่คิดว่าทาง ทุกท่านต้องใช้แล้วก็จะมีเป็นรายงานเชิงตารางที่สามารถดึงข้อมูลออกมาเป็นทั้งในส่วนของไฟล์ Excel พี เอส วี พี ดี เอฟ หรืออะไรเงี้ยค่ะที่ที่ที่จะใช้ได้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ถ้าสมมติว่ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรค่ะก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะสำนักต้านค่ะหรือว่าจะเป็นแอดไลน์ก็ได้ค่ะเป็น ไลน์ โอ เอ ของสำนักต้านทุจริตศึกษาค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาขอสื่อขอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับโทรเวลาราชการนะครับเรามีเวรนะครับ ต่อไปครับ Virtual Museum นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเชิญคุณกันทรครับ
อ่านะครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็เมื่อกี้เรียนรู้พระเอกนะเรียกว่าพระเอกของสำนักต้านทุจริตศึกษาเลย นะครับ ก็คือระบบ แพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษานะครับ อ่าเดี๋ยวต่อมาเรามาเรียนรู้เรื่องของพระรอง นะครับ พระรองหรือว่า ตัวเสริมแล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเสริม สำหรับ การเรียนรู้ควบคู่ไปกับระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษานะครับ ก็คือระบบ พิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริงนะครับ ในตัวนี้นะครับ ในระบบพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริงเนี่ย จะประกอบไปด้วย สาม ระบบย่อยๆนะครับ ในระบบใหญ่นะครับ ก็คือ ระบบเว็บไซต์นะเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ต้านโกงนะครับ พัฒนาขึ้นใหม่นะครับ ส่วนที่สอง เป็นหัวใจเลยนะครับ ก็คือระบบ Virtual Museum นะครับ Virtual Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง นะครับ แล้วก็ระบบที่สามเป็นระบบ e-learning นะครับ e-learning ของพิพิธภัณฑ์ต้านโกง เรามาดูอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ อุปกรณ์ที่รองรับในการใช้งาน ระบบทั้งสามระบบของพิพิธภัณฑ์ต้านโกง นะครับ เว็บไซต์ กับ Virtual Museum รองรับทุก device นะครับ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ได้หมดเลย นะครับ รองรับได้ทุก device นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง e-learning นะครับ e-learning เนี่ย เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องของระบบนะครับ เรื่องของทรัพยากร เครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ระบบ e-learning เนี่ยจะรันได้ สมบูรณ์ บน โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี นะครับ มาดูทีละอันนะครับ เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ Pop up ข่าวประชาสัมพันธ์สื่อความรู้นะครับ แล้วก็เป็นประตูเข้าไปสู่ Virtual Museum แล้วก็ e-learning นะครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาตัวเว็บไซต์นะครับ ส่วนนี้จะเป็น Pop up นะครับ ส่วนนี้จะเป็น Pop up Pop up เนี่ยก็จะ เลือกข่าวประชาสัมพันธ์ หรือว่า เราอยากให้มีทางลัดเข้าไปที่ไหน แล้วก็เอามาใส่ไว้ที่ Pop up คือส่วนตรงนี้ นะครับ ส่วนหอจดหมายเหตุแถบเมนูด้านบนนะครับ ส่วนหอจดหมายเหตุก็คือแสดงเรื่องราวของการต้านโกงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เข้าไปค้นหาข้อมูลได้นะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ลงข่าวประชาสัมพันธ์สื่อความรู้ต่างๆเอาไว้นะครับ แล้วก็สื่อองค์ความรู้ในนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็น อีบุ๊ก นะครับ อีบุ๊ก เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเหมือนหนังสือนะครับ เหมือนหนังสือโหลดออกไปไม่ได้ ตัวนี้เสียดายมากเลยนะครับ ตัวนี้เสียดายมากเลย โหลดออกไปไม่ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อินเทอร์เน็ตส่วนตัวมันจะช้านะครับ แต่อินเทอร์เน็ตโรงแรมน่าจะช้ากว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็น อีบุ๊ก นะครับ สามารถ flip ไปนะครับ เปิดหน้าถัดไปอะไรได้นะครับ แล้วก็สื่อความรู้อีกส่วนหนึ่งเป็น e-publication นะครับ ตรงนี้เราจะเป็น อินโฟกราฟิก นะครับ ไล่เรื่องราวต่างๆนะครับ อันนี้เราเพิ่งพัฒนาเลย ตัวนี้เพิ่งพัฒนาเลยนะครับ ก็กำลังไล่ step อยู่นะครับ ไล่ step ขึ้นไปเป็นซีรีส์นะครับ เส้นทางต้านโกงนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตอนที่ห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะตอนที่หกนะครับ สัปดาห์นี้ตอนที่หกก็เป็นเส้นทางต้านโกงสมัยอยุธยานะครับ เป็นตอนตอนพระอัยการลักษณะโจรนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือประตูนะครับ ประตูเข้าสู่ระบบ Virtual นะครับ ระบบ Virtual แล้วก็ระบบห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้นะครับ อ่า นี่ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ต่อมาในส่วนของระบบ Virtual Museum นะครับ ระบบ Virtual Museum นะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริงนะครับ ล้อรูปแบบนะ ล้อรูปแบบเนื้อหามาจากพิพิธภัณฑ์ต้านโกงของเดิมที่ปิดไปแล้วนะ ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไปปีกว่าแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใน Virtual Museum นะครับ ก็ประกอบไปด้วยส่วนจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเดิม สิบ โซนนะครับ โซนนิทรรศการหมุนเวียนนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือศูนย์การเรียนรู้ต้านทุจริตศึกษานะครับ แล้วก็หอจดหมายเหตุนะครับ อ่า เดี๋ยวไปชมของจริงเลยนะครับ วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ วิธีการใช้งานไม่ยาก ไปข้างหน้าถอยหลัง ไปข้างหน้าถอยหลัง กด กดเพื่อดูข้อมูลนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นะครับนี่เป็นหน้าตาในโซนแรกนะครับ จะบอกวิธีใช้งานนะครับ อันนี้สำหรับ พี ซี นะครับ เข้ามาก็จะเป็นคำโปรยนะครับ ถ้าใช้งานกับ พี ซี เนี่ย ความพิเศษของมันคือ ซูมเข้า ซูมออกได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนถ้าใช้กับสมาร์ทโฟน ถ่างไม่ได้ หุบไม่ได้นะ ขึ้นมาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆนะครับ ข้างล่างก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ อย่างเช่นแผนผังดูว่า สิบ โซนมีอะไรบ้างนะครับ สามารถ skip ข้ามโซนไปได้เลยนะครับ รูปภาพนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสงสัยจะค้างนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปภาพนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ต้านโกงมีรูปภาพอะไรบ้างก็จะขึ้นมาหมดเลย โหลดได้ฟรีๆนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ต้องทำหนังสือมาขอที่สำนักต้านให้วุ่นวายนะครับ โหลดกันได้ตามสบายเลยนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอในส่วนนี้นะครับ วิดีโอในพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริง มีวิดีโออะไรบ้างก็โหลดไปใช้ได้นะครับ หรือเอาไปใช้ประกอบการบรรยายได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริงนะครับ เดี๋ยวเราไป ไปดูในส่วนหอจดหมายเหตุนะครับ ส่วนหอจดหมายเหตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวไทม์ไลน์เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ กดปุ่มตรงเขาเรียกเครื่องมือค้นหานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนหอจดหมายเหตุนะจะมีสองซีนนะครับ นี่ซีนแรกเป็นประวัติความเป็นมาของการต้านโกงนะครับ ซีนที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของสำนักงานปปช.นะครับ ประวัติความเป็นมาของคณะกรรมการปปช.นะครับ แล้วก็มีรูปของทำเนียบ ทำเนียบเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นะครับ แล้วก็ทำเนียบของกรรมการปปช.นะครับ แล้วก็อดีตกรรมการปปช.ทุกท่านเลยนะครับ แต่อันนี้ข้อมูลยังไม่ได้อัปเดตนะครับ รออัปเดตทีเดียวตอนมีกรรมการให้ครบนะครับ เพราะว่าการจัดการข้อมูลหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องวุ่นวายนะครับ แล้วก็เสียเวลาไปเป็นวันนะครับ ภาพ สามร้อยหกสิบ องศาพาโนรามิกเนี่ยต้องใช้เวลาและก็ต้องใช้ทักษะและก็สเกลในการทำออกมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่านี่คือระบบของ Virtual Museum นะครับ ต่อไปเป็นระบบ e-learning นะครับ ระบบ e-learning นะครับ ทับซ้อนกันไหมกับแพลตฟอร์ม ก็คาบเกี่ยวกันนิดหน่อยนะครับ คาบเกี่ยวกันนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบของแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะระบุชั้นนะระบุชั้นกลุ่มเป้าหมาย แต่ e-learning ของเรานะครับ มีให้เรียนแค่สองระดับก็คือเด็กและเยาวชนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนทั่วไปนะครับ ในระบบ e-learning นี้นะครับ ต้องสมัครสมาชิกนะครับ ต้องสมัครสมาชิกถึงจะเข้าได้นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเนี่ยต้องมีเลข สิบสาม หลักนะหรือเลขบัตรประชาชนถึงจะเข้าได้นะครับ ก็การเรียนรู้ก็มี สี่ หัวข้อนะครับ เป็นรูปแบบเกมนะครับ ในนี้จะเป็นรูปแบบเกมอิงตามหลักสูตรต้านปี หกสิบเอ็ด นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเรียนเสร็จแล้วก็ทำแบบทดสอบ แล้วก็ได้ประกาศนียบัตรนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบพิพิธภัณฑ์ต้านโกงเสมือนจริงนะครับ เราคือทางเลือกนะครับ เราคือทางเลือกเราไม่บังคับนะครับ ก็ติดต่อเราได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท สองแปดเจ็ด พี ยู วาย เจ ยู หรือว่าโทรมาที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้า หรือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ หรือว่าจะอีเมลที่ เอ ซี เอ็ม museum at gmail dot com นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเอและน้องสายทานนะครับ จะมีคำถามไหมครับ ช่วงของ Visual Museum เนี่ยเรามีกิจกรรมนะครับตะลุยแดนสนุกคิดนะครับ ท่านไปใช้ พี อาร์ ได้นะครับ ได้เงินรางวัล สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราทำแล้วรอบแรกนะครับ ติดตามรอบต่อไปได้นะครับ ยกเว้นเจ้าที่ปปชนะครับ แต่ลูกหลานท่านได้นะครับ ส่วนเรื่องหอจดหมายเหตุนะครับ เรากำลังทำ Archive นะครับ เป็นเครื่องมือ ถ้าท่านส่งเอกสารทำลายตามพรบทำลายข้อมูลและเอกสารปี หกสี่ นะครับ ตอนนี้ครับมันมีเรื่องการประเมินคุณค่าเอกสาร เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วจะส่งให้ท่านนะครับ ไม่น่าเกินสิ้นเดือนนี้นะครับ ท่านจะได้ส่งเอกสารทำลายได้นะครับ ส่งเก็บที่พิพิธภัณฑ์ที่พิพิธภัณฑ์ได้นะครับมีคำถามไหมครับหนึ่งคำถามนะครับ ก่อนจะปล่อยท่านไปเบรกนะครับ ไม่มีนะครับ เอามีนะครับ ท่านเดิมนะครับคำถามเดียวนะครับ เพราะรบกวนเวลาเบรกท่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะปล่อยท่านไปเบรกนะครับ ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ
ขออนุญาตนะครับจากสปจอ่างทองนะครับ ผมก็ไม่อยากถามเยอะนะ แต่แบบว่ามันมีประเด็นอะไรหลายอย่างนะที่เราต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการใช้ username v-strong เนี่ยนับรวมกับ username ที่ตามตัวชี้วัดของโครงการเราไหมฮะ อันนี้คำถามแรกนะฮะ ถ้า v-strong ใช้คู่กันคำถามที่สองนะครับ ตัวเฟสที่สองเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนไหมครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของการขับเคลื่อนแล้วนะครับ การ ห้าร้อย user เนี่ยดูเหมือนเป้ามันง่ายนะครับ แต่ตอนดำเนินการจริงๆเนี่ยต้องไปสื่อสารนะครับ ทั้งการใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถือนะครับ ที่เราเข้าไปดูเบื้องต้นนะครับ และการกรอกอักขระเนี่ยถ้าเราเป็นกลุ่มเด็กวัย กระต่อวัยเล็กๆนะฮะเขาก็คงไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายในการที่จะใช้มือถือในการเลือก username password นะอันนี้เป็นปัญหานะครับที่เราต้องเจอเนาะถ้าสมมุติเรากำหนดกลุ่มเฉพาะแค่นักเรียนนะครับแต่ตะกี้ได้ยินเคลียร์แล้วว่าได้ทุกกลุ่มนะครับได้ทุกกลุ่ม แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่มันจะต้องไปคู่กันกับไอ้เรื่องผักหลักสูตรต้านเนาะผมคิดว่านะคิดว่าทางสำนักต้านน่าจะเห็นอย่างนี้เลยเลือกเอาตัวชี้วัดนี้มาคู่กันนะครับก็ฝากฝากคำถามไว้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ในส่วนของตัว V-Strong นะคะก็คือ อ่าตัว username ที่เข้ามาใช้ด้วยกันได้เนี่ยคือ จะต้องเข้ามาเรียนด้วยเท่านั้นค่ะเราถึงจะนับ คือหมายความว่าต่อให้ท่านมีแค่มี username V-Strong แต่ท่านไม่เคยเข้ามาเรียนหลักสูตรต้านเลย ในนี้ค่ะมันจะไม่ขึ้นข้อมูลของท่านในตัวแพลตฟอร์มของหลักสูตรต้านค่ะ ดังนั้นมันจะไม่ขึ้นข้อมูลนับให้แน่นอน จนกว่าจะเรียนแล้วก็เข้ามาใช้งานในหลักสูตรต้าน แล้วก็ในส่วนของเด็กๆอะค่ะก็คือส่วนใหญ่ที่ใช้ตอนนี้ค่ะถ้าเป็นของน้องๆระดับอนุบาลนะคะก็คือทางคุณครูเท่าที่เคยให้คำปรึกษาคุณครูมาก็คือส่วนใหญ่คุณครูอะค่ะจะใช้เป็นตัวสื่อในการ ไปใช้กับเด็กๆมากกว่าเหมือนเป็นตัวประกอบการเรียนการสอนของทางคุณครูค่ะก็คือเพราะว่าในตัวนี้ค่ะคุณครูไม่จำเป็นจะต้องเตรียมในส่วนของการเรียนการสอนอะไรเลยเพราะว่าในส่วน ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเรามีเตรียมแผนเนื้อหาการสอนรวมถึงตัวสื่อกิจกรรมต่างๆให้น้องๆเนี่ยไว้ครบทั้งหมดแล้วทั้งทั้งสี่หลักสูตรแล้วก็ในส่วนของระดับประถมสำหรับน้องๆระดับประถมเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นว่าน้องๆเนี่ยยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลเป็นของตัวเองในส่วนนี้ค่ะสำนักต้านก็คือจะเป็นตัวช่วยในการนำข้อมูลของน้องๆเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนให้โดยที่คุณครูเนี่ยสามารถใช้เบอร์โทรแล้วก็อีเมลของโรงเรียนหรือว่าของคุณครูเนี่ยแจ้งมาแทนของน้องๆได้แล้วก็ออกเป็นตัว username ให้กับน้องๆเนี่ยนำไปให้คุณครูเนี่ยใช้สอนน้องๆหรือว่าให้น้องๆเรียนในคาบคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามที่ น้องๆสะดวกหรือว่าบางโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะมีให้ผู้ปกครองอะค่ะพาน้องๆเข้าเรียนแล้วก็ สอบแล้วก็รับใบประกาศด้วยส่วนสำหรับของระดับมัธยมปลายจนถึงอุดมศึกษาเป็นต้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือน้องๆก็ค่อนข้างที่จะโตแล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยได้แล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ว่าระบบแพลตฟอร์มสองจะเปิดเมื่อไหร่คือจริงๆตอนนี้ค่ะก็เริ่มจริงๆแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยมันก็นับยอดได้แล้วนะคะเพราะว่าเรามีการเก็บฐานข้อมูลอยู่แล้วพอหลังจากที่ช่วงที่จะเปิดแพลตฟอร์มสองเนี่ยเราแพลตฟอร์มสองเนี่ยมันมีข้อแม้ว่าจะต้องเอาฐานข้อมูลทั้งหมดค่ะที่อยู่ในแพลตฟอร์มเฟสหนึ่งเนี่ยยกมาไว้ที่ตัว แพลตฟอร์มเฟสสองด้วยดังนั้นเนี่ยข้อมูลจะไม่มีการตกหล่นแล้วก็หล่นหายแน่นอนค่ะเพราะว่า ตัวฐานข้อมูลเนี่ยจะเป็น Data ที่จะมาขึ้นในตัวของระบบแพลตฟอร์มเฟสสองด้วยดังนั้นผู้เรียนที่เข้าใช้เรียนหรือว่าเข้าใช้งานสมัครตั้งแต่ตอนเฟสหนึ่งเนี่ยยังจะใช้งานในเฟสสองได้อยู่ไหมก็คือยังใช้ได้ด้วยตัว username password เดิมที่เคยใช้ตอนระยะหนึ่งระยะสองก็คือยังใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ลิงก์ในการเข้าใช้งานก็ยังเป็นลิงก์เดิมแต่ว่าแค่หน้าตามันจะปรับเปลี่ยนไปประมาณนี้ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ ก็ประสานเข้ามาครับสำนักต้านศึกษาครับ ยินดีนะครับ จะสนับสนุนทุกข้อมูลครับสำหรับสปจภาค แล้วก็ ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาคเอกชนและด้วยนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปนะครับ ว่าเราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะครับ ขออนุญาตขึ้นเวทีให้ท่านนะครับ จะได้ไปเบรกนะครับ ครับ